ผู้ชายทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน พนมมือขึ้นค่ะ สวัสดีครับ ขอครั้งที่สองนะคะผู้ชายทั้งหมดแถวตรง พนมมือขึ้น สวัสดีครับ ผู้ชายทั้งหมดแถวตรง รอผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงขึ้นเวทีค่ะ คะผู้หญิงประจำจุดค่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงเพื่อนนะคะแตะไหล่แขนตึง แขนตึงนะคะ ผู้หญิงทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน เดี๋ยวผู้หญิงไว้สองครั้งนะคะผู้หญิงทั้งหมดแถวตรงพนมมือขึ้น สวัสดีค่ะ ครั้งที่สองผู้หญิงทั้งหมดแถวตรง พนมมือขึ้น สวัสดีค่ะ คุณครูขอพร้อมกันทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะนักเรียนทั้งหมดแถวตรง พนมมือขึ้น สวัสดีค่ะ ขอพร้อมกันทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะอีกรอบหนึ่งนักเรียนทั้งหมดแถว พนมมือขึ้น สวัสดีค่ะ ทั้งหมดแถวตรงขวา หัน ผู้หญิงลงก่อนนะคะผู้ชายต่อหลังค่ะ